สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพ่อลูกสายฮาป๋าแก้วกับแฟรงกี้ได้อีกแล้วครับ วันนี้เป็นวิชาภาษาไทย คุณครูแฟรงกี้พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว Music
Music โอเค
10 นิ้วประนมก้มไหว้ครูภาษาไทยทั้งหลายจ้าวันนี้แฟรงกี้กับป๊าป๊า
เอ้าคุณครูครับป๊าปาคืออะไรครับ
ป๊าป๊าก็คือป๊าป๊าไง
เอ้าแล้วทำไมไม่ป๊าป๊ามาปะปาปะปา
ดนตรีมันบังคับ
อ๋อเหรอครับแต่ถ้าป๊าป๋าเป็นไง
แฟรงกี้กับป๊าป๊าเนี่ยมันไม่พอ
อ๋อต้องป๊าปา
มันต้องเลยเปลี่ยนเป็นแฟรงกี้กับป๊าป๊า
อ๋อแฟรงกี้วันนี้แฟรงกี้กับป๊าปา <laughs> ต่อ
วันนี้แฟรงกี้กับป๊าป๊าจะมาทำคลิปภาษาไทย
เอ้า
ภาษาไทยคือภาษาชาติ ภาษาไทยคือภาษาชาติ พูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย เรารักภาษาไทย
เอ้าพูดและเขียนไทยให้ถูกต้อง
เรามาเรียนรู้เรื่องสระ 21 รูปนะจงจำไว้ มี 32 เสียงไง เอาไว้ใช้พูดจา ภาษาไทยคือภาษาชาติ ภาษาไทยคือภาษาชาติ พูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย เรารักภาษาไทย
เอ้า
พูดและเขียนไทยให้ถูกต้องเจี๊ยบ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 สระนั่นคือเครื่องไม้จำเป็นต้องใช้ในภาษา ประสมเป็นคำออกมา แทนการสื่อภาษากาย
ฮึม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 
ภาษาไทยคือภาษาชาติ
ฮ่าให้ฮ่าให้
ภาษาไทยคือภาษาชาติ พูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย เรารักภาษาไทย
เอ้า
พูดและเขียนไทยให้ถูกต้องเจี๊ยบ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 ตัวแรกนั้นคือสระอะ เสียงสั้นนะจ๊ะจงจำไว้ หลังพยัญชนะต้นไง อีกคำเรียกได้วิสัญชนี
แทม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 ต่อไปคือ
สระอา เสียงยาวกว่าอะเมื่อกี้ เรียกว่าลากข้างก็ดีอะอาเสียงนี้เขาคู่กัน ภาษาไทยคือภาษาชาติ ภาษาไทยคือภาษาชาติ พูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย เรารักภาษาไทย
เอ้าพูดและเขียนไทยให้ถูกต้อง
เจี๊ยบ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 ไหนพูดสิ
กออะกะกออากาขออะคะขออาคาขออะคะขออาคางออะงะงออางา
สระอะถ้ามีตัวสะกด เราต้องลดรูปสระนั้น เป็นไม้หันอากาศพลัน เอาดูกันเช่นคำอะไร กออะนอ
อ่านว่ากัน
อะเป็นไม้หันอากาศใสไปลองฝึกอ่านฝึกเขียนไป ฝึกภาษาไทยให้ชำนาญ
เอ้าฮึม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 
ภาษาไทยคือภาษาชาติ ภาษาไทยคือภาษาชาติ พูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย เรารักภาษาไทย
เอ้าพูดและเขียนไทยให้ถูกต้อง
เจี๊ยบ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 ฝึกให้ชำนาญทั้งอ่านเขียน ครูสอนให้เรียนเป็นพื้นฐาน ภาษาไทยมีมาช้านาน ตั้งแต่การก่อนสุโขทัย
เอ้าฮึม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 
ภาษาไทยคือภาษาชาติ ภาษาไทยคือภาษาชาติ พูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย เรารักภาษาไทย
เอ้าพูดและเขียนไทยให้ถูกต้อง
เจี๊ยบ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  เจี๊ยบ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 
โอ้โห จบไปแล้วคุณครูครับ ครูร้องเพลงอะไรครับเนี่ย
เพลงราว
โอ้โหเพลงกราวแต่แหมกราว โอ้เราคนไทยเราควร
รัก
โอ้คุณครูที่พูดมีคนบอกว่า เขาดูคลิปแล้วเขาบอกว่าคุณครูพูดจารอเรือลอลิงชัดเจนมาก
แต่ว่าบางคำก็พูด ไม่เพราะบางคำก็พูดเพราะ
แต่ส่วนใหญ่คุณครูพูดชัดไงครับซึ่งแบบสมัยนี้หาคนที่พูดชัดยากมาก เอ๊แต่ ดูที่ว่าคุณครูจะจำได้ไหมครูครับ สระอะนี่เรียกอีกอย่างว่า
วิสัญชนี
โอ้โห ครูจำได้ด้วยดูอีกคำที่ สระอา
ลากค่ะ
เก่งมากโอ้โหสระอะเรียกว่าสระอะ
วิสัญชนี
สระอา
ลากข้าง
อ๋อทำไมถึงเรียกลากข้างครับ
เอ้าก็มันลากอยู่ข้างๆไง
อ๋อ
ถ้าลากอยู่ไกลๆโหจะรู้เรื่องไหมจะรู้เรื่องไหมจะรู้ไหมจะรู้ไหมจะรู้ไหม
โอ้ อ๋อเรียกว่าลากข้างก็จำไว้นะครับว่าสระอะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอีกชื่อหนึ่งคือ
วิสัญชนี
สระอาอีกชื่อหนึ่งคือ
ลากข้าง
คุณครูเพิ่ง6 ขวบเองใช่ไหมครับ แล้วอย่างสมมติคำว่าคะคำว่าขะเนี่ยผมเห็นเขาเขียนกันผิดผิดถูกถูกเยอะเลยสวัสดีคะอย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
เอ้าต้องพูดไงครับ
ค่ะ
ต้องขะเหรอ สวัสดีคะคะกับขะมันต่างกันยังไงครับ
มันต่างกันตรงที่ คะ มันเอาไว้ใช้ว่า ถาม
อ๋อเป็นคำคะเป็นคำถาม
อย่างเช่นแบบ หิวไหมคะหิวไหมคะ
อ๋อหิวไหมคะได้ไหม
ไม่ได
อ๋อตายละ
้
ผมเห็นคนเขียนหิวไหมคะดีจังนะค่ะเต็มไปหมดเลย ต้องหิวไหมคะ ดีไหมคะใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ผมว่าวันนี้ผมเริ่มหิวแล้วค่ะ เอ๊ะ หิวแล้วค่ะเออ เราสวัสดีท่านผู้ชมกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ <laughs> กันนะคะ
เดี๋ยวผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ไม่แล้วผมว่าการใช้ครับคะกะขะไง
ในมือนี่ว่า
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครู
มีนักเรียนค่ะ
<laughs> บายบาย